สวัสดีครับ พ้อพบกันอีกเนาะครับ กับช่องอีสานอ้อมทีป แอดไร่สวนตาลัยเนาะครับ มื้อนี้เข้าสวนเนาะครับ มาเบิ่งเงาะนะครับ หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะครับเนาะ มื้อวานนี่ก็ตกแฮงเนาะครับ เป็นช่วงเข้าฤดูฝนนะครับ วันที่ 15 มื้อวานนี่ครับ ฝนตกหนัก วันนี้ก็วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งเงาะกันเนาะครับเนาะ ท้องฟ้าช่วงนี้ก็เริ่มครึ้มขึ้นมาแล้วครับ อากาศร้อน เข้าฤดูฝนแล้วเนาะครับ มาเบิ่งเงาะเนาะครับ ว่าพอเห็นทางสวนอื่นเนาะครับ เขาว่าเงาะโลนหลายเนาะครับ ลูกมันร่วงหลายนะครับ ก็เลยอยากมาเบิ่งของเจ้าของนำแหน่ หลังจากฝน แต่ว่ามื้อแลงบ่แน่อาจจะตกคือกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เงาะสวนตาลัยเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งว่ามันยังหลงเหลืออยู่บ่ ว่าอันใดร่วง ต้นใดร่วงโลนแหน่เนาะครับเนาะ มันดกเนาะครับ มันติดหลายนี่ นี่ครับ บางกิ่งบางงานะครับ นี่ ต้นนี้ก็รู้สึกว่าติดหลาย แต่โลนอยู่เด้อครับ บ่ทันได้โลนหลาย แต่บางต้นนั่นอาจจะร่วงโลนไปแหน่เนาะครับเนาะ แต่อย่าให้มันเบิด นี่แหละครับ พี่น้อง พาไปเบิ่งครับ ไปมาเบิ่งแต่ละต้นเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ ยังหลงเหลืออยู่บ่นะครับ นี่ต้นนี้ก็โลนแล้วครับ โลนบ่หลายครับ แต่ว่าก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่มันติดก่อนเขา คือไปติดแล้วลูกดกคักครับ ติดก่อนเขาก็เลยมันเนาะ แต่ว่ามันก็จะแก่กว่า แต่ว่าโลนครับ โลนเกือบเบิดต้นเลยครับ นี่ครับ เรื่องโลนกองดินอยู่ นี่เนาะครับนี่ โอ้ย เกลี้ยงเลยครับ ติดบ่หลาย ยังหลงเหลือบ่หลายพุ้นน่ะ แต่มันเป็นจั่งใด มันฝนแฮงบ่ หรือน้ำหลายโพด หรือจั่งใดนี่นะครับ แต่ว่าเขาก็ว่าโลนกันคือกันนะครับ สวนอื่นก็ได้นะครับเนาะ นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง ติดๆ นั่นโลนเบิดเลยครับ นี่ เป็นบ่ตามพื้น โลนหลายครับ โอ้ย คักแน่บ่เหลือเลยครับ แต่ว่าต้นหมู่อื่นน่ะก็อย่าไปโลนนำก็แล้วกันเนาะครับเนาะ นี่พวกต้นอื่นๆ นะครับ นี่ก็ยังติดแน่อยู่ นี่ครับ แต่ว่าไม้ค้ำไม้หยังไว้ กิ่งก้านต่างๆ นะครับ ก็ยังเริ่มจิกองลงดินแล้วนะครับ ขนาดลูกมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้นี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ร้อน นู่นนะครับ มันเริ่มกองลงแล้ว พุ้นนะครับ ก็ดกครับนี่นะครับ แต่ละต้นก็เริ่มดกหลายอยู่ นี่ต้นงานี่เนาะครับ จริง เพราะว่าช่วงหนึ่งมันใหญ่กว่านี้ก็สิต้องเอาไม้มาค้ำอีกแล้วเนาะครับเนาะ บ่แม่นหยังเด้อครับ พามาเบิ่งว่ามันยังหลงเหลืออยู่บ่เนาะครับ ว่าฝนตกคักอีหลี ย้าน ดีมันบ่มีลมเนาะครับ มันบ่มีลมปานใด ถ้ามีลมก็ย้านมันฟัดเอาจนเนาะครับ ครับ สำหรับเงาะเนาะครับ ของสวนตาลัยนี่นะครับ ก็นี่แหละครับ เขาปีที่ 4 แล้วล่ะครับ ปี 4 แล้ว ปีที่แล้วนั้นบ่ค่อยติดนะครับ มันปีที่ 3 ติดบ่หลาย แต่ว่าปีนี้แหละ เทิงๆ สิติดหลายแน่เนาะครับเนาะ ก็เลยต้องเบิ่งมันแน่นะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ดกครับ เกือบทุกต้นนะพุ้นละ ดก มันติดหลาย เพราะว่ากะหลักเกณฑ์เฮาก็ฮู้เนาะครับว่า เงาะนั่น ถ้าเฮาบ่บำรุงมันแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ บ่ต้องบำรุงอยู่แล้วล่ะครับ เพราะเงาะมันต้องการน้ำหลายครับ ช่วงนะครับ ก็บอกวิธีการแหน่จักหน่อยครับเนาะ เงาะนี่ ช่วงเริ่มดอก ติดดอกนี่ ต้องการหลายที่สุดเนาะ ต้องให้น้ำมื้อเลยครับ อยู่ที่เฮาให้ว่าการระบบน้ำเฮาเป็นนะครับ ก็มีการฉีดพวกแคลเซียมโบรอนแหน่ ฉีดยากันเชื้อราแหน่เนาะครับเนาะ ป้องกันมันไว้ แต่ว่าจะดีที่สุดก็คือเชื้อราเนาะครับ พวกราดำนะครับ ลางเทื่อมันมาจับนำลูกนำผลจั่งซี้ ลูกน้อยๆ อันนี้ผมฉีดไว้ตั้งสามเทื่อเด้อครับ ผมฉีดไปช่วงที่มันกำลังเป็นลูก ลูกน้อยๆ นะครับเนาะ ก็เลยต้องฉีดมันไว้นะครับ แคลเซียมโบรอนบวกไปแหน่ พวกยาหนอนยานั่นก็ผสมไปแล้วครับ ผสมไปเลยซุอย่าง บอกตัวยาบ่ได้หรอกว่าผมก็จำบ่ได้คือกันเนาะครับ <laughs> มันหลายอย่างนะครับ อยู่ที่เฮาดูแลรักษานะครับ นี่ก็โลนอยู่เด้อครับ นั่นเห็นบ่ นี่โลนอยู่ ไม้ค้ำมันก็บ่อยู่แล้วนะครับ นี่ฉีดนะครับ หลังจากมันเป็นแคลเซียมโบรอนนี่ก็ดีนะครับ พวกบำรุงนี่ พอกำลังเป็นช่อดอกติด ดอกตุ้มๆ ขึ้นมาหน่อยๆ หนึ่งนั่น ผมว่า เอ๊ะ มันคือบ่ยาวบ่ใหญ่จักเทื่อ ผมลองฉีดแคลเซียมโบรอนไปกับปุ๋ยน้ำเนาะครับ สูตร 8 24 24 นี่ ผมฉีดผสมไปกับเชื้อรา มาเบิ่งมื้อหลังนี่ ดอกมันจะแทงความยาวขึ้นทันทีเลยครับ ได้ผลอยู่ครับนี่ ฉีดมาแล้วปั๊บ หลังจากนั้นมาอีก พอจะเริ่มดอก เฮาก็ ดอกนี่เริ่มบ่ทันได้บานเด้อครับ ให้ แต่บานอย่าไปให้มันนะครับ เพราะบานมันกำลังสิผสมเกสรมัน เฮาก็บ่ต้องให้ เฮาก็ให้เอาช่วงที่ว่ามันกำลังตุ่มๆ แต่เฮามาให้อีกชุดหนึ่งคือเป็นลูกแล้ว เล็กๆ ส่ำหัวไม้ขีดนี่นะครับ ส่ำหัวไม้ขีด เฮาก็เริ่มให้อีกนะครับ ผมก็ฉีดปุ๋ยคือกัน ปุ๋ยทางน้ำนะ 8 24 24 แล้วผสมแคลเซียมโบรอนบวกยาเข้าไปนำแหน่เนาะครับ พวกยากันเชื้อราพวกหยังนี่ฉีดสามเทื่อสี่เทื่อครับ พอลูกมันติดแล้ว แล้วก็วางไว้ บัดทีนี้ผมก็มาให้น้ำ เน้นให้น้ำอย่างคักเลยครับ หลังจากติดผลขึ้นมา จนว่าลูกมันใหญ่แล้ว มันก็เลยไคแหน่ขึ้นมานะครับ นี่ช่วงนี้เห็นบ่ครับ ลูกมันก็เริ่มจิดกขึ้น แต่เป็นห่วงที่เรื่องฝนฟ้าอากาศนี่แหละนะครับเนาะ ให้พี่น้องของเฮาได้เบิ่งนำกันนี่นะครับ เกี่ยวกับ เงาะนะครับ บางคนว่าปลูกเงาะ ผู้ใดปลูกเงาะบ่เกิดหรือบ่เป็นหน่วยเนี่ย บ่ต้องไปปลูกดอกผลไม้ เงาะเป็นการที่ดูแลที่ง่ายที่สุดนะครับ ปลูกง่าย แต่ว่าอย่าขาดน้ำ เพราะว่าปลูกง่ายปล่อยถิ่มคือบักม่วงบ่แม่นเด้อครับ นั่นมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกนะครับนี่ แต่คันเริ่มจั่งซี้นี่ เฮาก็ต้องเอาละ แต่อย่าให้ต้นมันสูงครับ อันหมู่สูงๆ จั่งซั้นนี่ จักหน่อยผมก็ตัด ช่วงเก็บเกี่ยวผมก็จะตัดปลายมันออกแล้ว บ่ให้มันขึ้น ให้มันลงข้าง ให้ด้านกลางของมันนี่เป็นโลงแบบกระทะนะเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ก็มีโลนแหน่ด้วยครับนี่ เริ่มโลนแหน่แล้ว แต่มันก็ยังดี มันก็ยังมีดก ดกมันดกคักครับ นี่แหละวิธีการที่ผมบอกไปล่ะครับ พี่น้อง ได้ผลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลเงาะนะครับ แต่น้ำสำคัญที่สุด ต้องการน้ำหลายช่วงให้ติดดอกนี่ อย่าให้ขาดเลยนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องของเฮาได้รับชมนำกันเนาะครับ นะครับ ก็ฝากให้นำกันเนาะครับ เอามาให้พี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เกี่ยวกับเงาะหรือคลิปของสวนตาลัยเนาะครับ ว่ามาแชร์ความรู้ให้กันเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากปลูกเงาะ หรือผู้ใดอาจจะว่าบ่ถูกก็แนะนำมาได้เนาะครับเนาะ เพราะชาวสวนของเฮาก็รับความรู้ร่วมกันอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปก่อนนะครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยมั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ สวัสดีครับ